ดีครับพี่น้องม้วนเสียวก็ได้ต่างแดนนะครับ กับบ่าววันนะครับ วันนี้มาดูเนี่ยเป็นนาบ่าววันเขานะครับ ก็ ตั้งแต่ว่าเขา แฮดน้ำมันนะครับ เขาใส่ปุ๋ยนะฮะก็พูดว่าเขาจะมาดูว่าเขาจะมีปลา ไหลนอนอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็บ่าวปังด้วยนะครับ แต่ว่าบ่าวสวยนะเข้ามากับเราหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้มากับเราอยู่เดี๋ยวยังไม่รู้นะฮะ อันนี้ในทุ่งนาบรรยากาศในทุ่งนาครับ ผักกาดน่ะผักกาดในนาเลยก็เยอะแยะเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาช่วยปังมาผักกาดพอไงมะ กาดในนาเนี่ยอย่าพูดเตียงขอบก็มองอย่างหยาบช่างอ่ะ นี่ เตียงขอบลงหน้าค่ะว่าเนาะ
เออลงหน้า
เออลงหน้ามันตั้งร่องเเนี่ย เนี่ยกำลังหยอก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 นะฮะ เลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือบ่าววันนะครับดูดิ
ผมมีเขาเฮ็ดน้ำมันเลย
อุ้ยสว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 ยนะครับเขียวเจ้าเงา
อืมเฮ็ดน้ำเขาเฮ็ดน้ำถึงว่าเขาล่วงนี่เหรอ
ไปล่วงเหรอ โอ้หนังจะน่าสูงหอนั่นน่ะ
ใจน่าเพียงนั่น
อ่ะเข้มเข้มเนาะ
ใจเขาทำนี่ใจ เราก็การเอาไถเลยเนาะ
เออนั่นแหละพักการในปังเอา
พักการในหน้าเขาเลยก็
เอามือ เอาเอาเอาใจเขาว่าเอาก็สุกในพักการใส่ซึ่งไหนแนวนี้ป่ะน่ะ เอาเข้มเข้มนั่นนะ พักการกับน้ำพริกนะครับ เออนั่นแหละ โอ้สุดยอด เนี่ยอะไรปลาอ่าปลาไหลๆแล้วไม่ไหลก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ก็มนก็อยากจะ มาถ่ายบรรยากาศในทุ่งนาคนที่อยู่ในเมือง หรือว่าเสียงสีเสียงอาจจะไม่เคยได้สัมผัส ชีวิตคนบ้านนอกหรือว่าอาจจะไม่เคยสัมผัสในทุ่งนาเหมือนพวกเราก็ได้นะครับเนาะ แต่ แต่มนว่าสิ่งที่มน อยู่ที่นี่นะครับมนก็มีความสุขดีนะครับ แน่ๆป่านั่งในพักการมาแล้วไง พอเดียวกับเกซีนดู เออนั่นแหละห้างเขาสวยๆสวยๆนะครับคือพักการ ที่มนเอาไปกินกับน้ำพริกนะครับเนี่ย นี่ก็คือพักการนะครับ ไอ้ปังอะไรแค่บิดใจมากวะ ทำไรไม่เลยปลาก็เลยพักการกันมั้ง เออนั่นแหละ โอ้สวยมาก
กำลังล่างดิโค้งครับ
เออนั่นแหละ บ่าวปังเก่งนะครับหากินหาอยู่นะครับกับบ่าววัน ตอนแรกก็บ่าววันก็ว่าเป็นพี่เขยของบ่าวปังนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้บ่าวปังพี่สาวบ่าวปังเขาก็มีแฟนใหม่หรือว่าต่างคนต่างมีแฟนใหม่ไปเลยนะฮะ เมื่อคนเราให้นะอย่าไปจันให้หรอก คนเราเต็มปืนเมาเดี๋ยวเลยหักเข้มเข้ม กำดูมาใส่ก็เก็บมาหันได้ก็ว่าไทยก็พูดนั่นน่ะ เอามือจีนำไปก็เลยเร็วคำโจ
พวกมั่งละ
เออพุกมาหาตั้งน้ำมาหน่อยมันเดินมาตั้งนานเนี่ย อ๋อสวย เขาว่าเขาน่ะโปเต้งขอบเขาน่ะตรงนางเอาว่ามาได้ บ่าวสวยบ่าวสวยนั่นนะฮะคนสดคนสดคนมีเมียนั่น
สวยเลย พอดีถูก
สดไม่ได้ตั้งใจ ไอ้นั่นนายเข้ม เขาด้วยก่อบุญอ่ะโอ้ย มันต่อตั้งนางออกเฮ้ย อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าเตรันนวล เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไล่บ่ได้เศร้า เฮ็ดนาไล่บ่ได้
ยกไปหลังมา
เศร้า มันก็อยากจะขวดว่าดูที่น้องสวยๆผักกาด ผักกาดน่ากินอ่ะน้ำพริกถั่วเน่านะคะพี่น้องมันโคตรอร่อยเลย โดยเฉพาะรากของมันนะ น่าบัง เอาล้างให้สวยสวยก็ เดี๋ยวในพวกล้างเสร็จแล้วก็เอาที่รากที่ไม่สวยไม่อะไรออกแล้วก็โอ้ขาวจั่วนะฮะมันเป็นผักกาดใหม่ มันจะอร่อยกว่าตามคลองนะครับเอาเลย ข้างในบุญมนก็ทนไม่ไหวมนลงก่อนดีกว่า
ตัวตัวนี้อย่าเหยียบเพชรครับ
นี่ครับ ผักกาดหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ อู้โดยเฉพาะรากของมันนะล้างให้สะอาด แล้วก็ กินกับแจ่วแมงลาหรืออะไรอย่างนี้เลยนะฮะ ได้เยอะเลย มันไม่ได้กินตลอดทั้งปีนะครับผักกาดนี่ก็ ช่วงนี้แหละกำลังอร่อย ถ้าอีกนิดนึงมันก็จะแก่แล้วมันจะจะ ออกรสขมนิดนึงนะครับ แล้วก็รากก็จะไม่สวย
ตายในวันนะพี่
ก็มา
ไปเย็นในวัน
นี่นี่บ่าววันเขาบอกว่าอะไรไปเย็นนะเดี๋ยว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  แป๊บนึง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  เอ้ย เอาบ้านเขาบอกว่าเจอปลาไหลแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนะ อะไร มันก็ไม่กล้าเหยียบตีนนะ
เอาพับพันเหรอฮะ
หิวก็ได้อะ
โซ่ว่า
เอามาว่า
นี่นี่หาง เห็นไหมเห็นหางไหม หางหางหาง
นี่ครับนี่ครับ
ดูดิครับ เอานะครับเอานะครับ ดูดิครับ เอาครับ
เออหาละ
เนี่ย
เอออ่ะ
เอาตายไหมครับ <laughs> ถ้าอยากเอาไม่เอาตายก็ได้นะครับ
เออใช่ เอออ่ะโชว์ละถ่ายรูป
นี่ครับ เนี่ยยังไม่ตายครับเฉยๆเลย
เออนั่นแหละ
อ่า
อ่ะสุดยอดครับพี่น้อง
นี่ครับ
สุดยอดเลย
เห็นไหมครับผักก้าน
เออนั่นแหละผักกาดแต่ต้องดังน้ำก่อนให้แคมนั่งหนึ่งมือ เออมันไปล่วงไปไหนไปเย็นไหน
บางที่มันก็จะล่วงบางที่มันก็จะไม่ล่วง
เฮ้อเอาจ้า
ได้กินเอง
อ๋อเราปลาไหลแล้วก็เอาไปตำใส่น้ำพริกถั่วเน่าฮะ ปลาไหลย่างแล้วก็ไป
อยู่ดิ
ใส่น้ำพริกถั่วเน่าเออ สุดยอดไทยปะปงอ่ะ ไปอีกสเปียไหมทั้งผักกาดในทั้งปลาไหล ไอ้ปังผักกาดเมื่อไปทำน้ำน้ำพริกไอ้เฮ็ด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  เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนั้นไปกินกับน้ำพริกเนี่ย
ไอ้เจ๊นี่พวกขามา
จะนึกดอกเลย
เออ
นะผักกาด ลิ้นพังเออ
ทีนี้ป่วยนะวันไหนสิก็กำปนเนี่ยก็ค่อยมายากวันไหนนะ
เนี่ยครับว่าปังว่าสวยว่าวัน สามคนนะครับ คู่กลมก็โยนั่นนั่นเด้ ต้องคู่กลมอยู่เนี่ยใครชั่วก็ชั่วกลมก็ชั่วก็ได้เนี่ยมึงหาป่าไอ้ของมึง
นี่เนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
เห็นตัวนี้ไม่ไม่ใหญ่ครับ
เออไม่อยากก็เอาละ
นี่เลย เนี่ย ที่เขา
กินกับน้ำพริก
ต้องจับ ต้องจับแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยวกำก็ก็จีกินก็ไหลรู้เฮ้ยนี่ครับความบอกว่ามีตัวอีกนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่สอง
เยอะกว่านี้
ตัวที่สองตัวที่สามนะฮะแต่ตัวที่สามนะกำลังลุ้นอยู่
มันก็เอาหางก็กำเนี่ยถึงจะด้วยเนี่ย ใช่หรือเปล่าเนี่ย จี้เลยจี้จี้เหมือนอะไรวะ
อ่ะผมไปหันหวนจังจี้อยู่จ้ะ
โอ้เยอะจังเลยก็พูดเยอะขนาดนี้ ปล่อยง่ายก็ก็มาจี้ไปเยอะนะที่หน้าก็ก็ปล่อยเนี่ย ผมว่ามีหลายปอกแล้วนะ ที่หน้าสูงมันสูงเลย เลย
ก็หาหูมันชู
พี่อะ
นั่นน่ะหูไปเย็น จ้าတော့
nó lố nó chan nó cóพัดหยอกเลย
อ่ะ
เขาหน้าจำกัน
ก็ว่ายอกว่าเลยน้ำแข็ง
เออ
เขาจำกันเป็นนี้กันเนี่ยได้หรอ
อ่าเปิ้นต่างก็ก็ไม่หังอ่ะ
เป็นยอกนะกันเขาน่ะ ทำเป็นหน้าเขาก้อย โอ้เราทุกสิ่งเส้นเดียวกันนะว่าก็ยอก
อืม
ยอกเลย
อะไรก็ ออกแล้วออกแล้ว เจอเจอละ โมหูหายไงวะ
ไอ้ปังบ่ฮอดปูนหมดอำได้ตูเนี่ย อันนั้นมันมีปลาขอปลาขอนเปล่าวะ ตรงที่เนี่ยตรงไหนบางปลาครั้งมันก็มันจะมีปลาอ่ะ ปลาซอยปลาซิว ขันไหนมาบนเนี่ย
ขันละ
ที่นี่มนก็จะ นี่คือเป็นการถ่ายทำบรรยากาศเป็นการมาถ่ายให้ดูบรรยากาศในทุ่งนานะครับ เพราะว่ามนก็จะ จบคลิปแล้วนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่า คนไหนรักวันเกิดเมืองนอนหรือว่ารักทุ่งนา สีสีเขียวแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้มน ชีวิตคนไตต่างแดนที่เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเลยครับพี่น้องเนาะ หวังว่าทุกคนก็ เคยผ่าน การทำนามานะครับส่วนมากนะฮะ ถ้าไม่ใช่คนที่เติบเติบโตในเมืองนะครับคนที่เติบโตในเมือง บางคนก็อยากจะ ออกไปสุดบรรยากาศ นะครับก็โอ้เนี่ยปลา ปลาเล็กปลาน้อยนะครับเต็มต้งเต็มไปหมดเลย อยากจะสุดบรรยากาศในทุ่งนา เอ่อก็ต้องไปหา วันนอกวันนอกแบบมนนะครับ อืม โอเคครับพี่น้องมวลก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากติดตามพวกเราเลยนะครับเนาะบ่าววันบ่าวสวยแล้วก็บ่าวปังแล้วก็ คุณมนว่านั่นนะฮะ <laughs> พูดเล่นนะครับเดี๋ยวก็ว่าเอ๊ะกันแหล่จังเลยนะไม่ใช่นะครับพูดต่อพูดแบบตลกตลกเฉยนะครับแล้วก็น้องลิน คลำเขาด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่น้อง นะครับเนี่ยทุ่งนา พี่ว่าบ่าวสวยจะหยอกป๊าป๊าป๊าป้ามาในตัวมา